แกวันนี้กูสวยป่ะ
สวยมากเลยเพื่อน
ปากกูอ่ะ
ไม่ค่อยแดงอ่ะ กูว่าพักที่นี้ไปเติมแล้วปะ
ได้ดิ เออ มึงวันนี้กูได้ยินข่าวว่าอะไรนะ ที่เขาพูดกันน่ะ
แม่วัยใสปะ
เออ นั่นดิ
อุ๊ยแปลว่าท้องอะสิ
เอ้ยท้องเหรอ
โอ้ my god
อยากรู้จังว่าใครอ่ะ จะไปบูลลี่ให้ถึงบ้านเลย
ท้องไม่มีพ่อปะวะ
พูดไปงั้นแหละ อุ๊ย อุ๊ย เขาพูดถึงเราเหรอ อุ๊ย เราซุบแซ่บๆหน่อยแป๊บนึง เขาพูดถึงเราเหรอเนี่ย โอ้ my god
โอ้ พูดดังมากเลยเหมือนไม่ได้ยินน่ะ
จริง ก็อยากให้ได้ยินอ่ะเนาะ
เอออยากให้ได้ยินคนสวยอย่างเราอ่ะเนาะ
นี่ฝนท้องจริงเหรอ ใช่ แล้วทำไงถึงท้องอ่ะ
พลาด
แล้วรุ่นพี่ที่ฝนคบอยู่อ่ะไปไหนแล้ว
เขาก็เรียนอยู่ที่นี่แหละ
แล้วพ่อแม่ยอมรับเหรอที่ฝนท้องอ่ะ
ยังไม่ได้บอกพ่อแม่เลย
อ้าว แล้วคิดไงต่อ
ก็ก็ต้องเลี้ยงต่อไปอ่ะ
อ๋อ
แม่หนูมีเรื่องจะบอก
อะไรเหรอ
หนูท้อง
เราไปท้องกับใครล่ะ
รุ่นพี่มสองคนนั้นไงแม่
แล้วเขารับผิดชอบลูกไหมเนี่ย
หนูหนูเพิ่งตรวจมาหนูยังไม่ได้บอกเขาเลย
แล้วลูกจะเอาเด็กออกไหม
หนูว่าหนูจะเลี้ยงดูเขา
งั้นเดี๋ยวแม่จะอยู่ข้างๆลูกเองนะไม่เป็นไร
ส่งกูไปหาแฟนหน่อยได้ไหมโอเคได้เดี๋ยวไปส่ง เออเดี๋ยวกูมาส่งแค่นี้นะ เออเพื่อนไป เจอเขามาแล้ว เขาไปก่อนนะบ๊ายบาย มึงทำเมียมึงท้องเหรอ
เออ กูพลาดเอง
แล้วมึงจะรับผิดชอบไหม
ไม่ว่ะ เบื่อ
อุ้ยคุณแม่ไว้ใส
ไม่ต้องไปสนใจพวกนี้หรอก
ไอ
เห็นว่าท้องในวัยเรียนนี่
นี่เธออยู่นิ่งๆไม่เป็นเหรอ
ก็ทำไมอ่ะก็เป็นนะ แต่แค่แบบ
อยาก
ทนไม่ได้ไง
เห็นข่าวมันแรงไง
ไปดีกว่าแกที่คะอยู่กับแม่ไว้ใส
คุณแม่เบ่งนะคะ คุณแม่ เบ่งอีกค่ะ ลูกออกแล้วค่ะ ได้เป็นผู้หญิงค่ะ
มาดูหน้าลูกแล้ว
ลูกเธอล่ะไปไหนล่ะ ไปโรงเรียนเดี๋ยวก็คงเลิกเรียนแหละ อ๋อ อ้าว นี่ไงลูกแกมาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีเพื่อนแม่สิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้าว แก้มสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ก็คงเป็นเพราะแม่ล่ะค่ะที่เลี้ยงหนูได้สวยขนาดนี้
น่ารักนะเนี่ย พูดจาไพเราะดี อ่ะ ป้าให้ค่าขนมไปกิน
ขอบคุณค่ะ